เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ อยู่กับ Basben10 อีกเช่นเคย วันนี้เราจะมารีวิว Igris กัน ผมเพิ่งได้เลยตะกี้สดๆ เล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ตานะ อ่า เดี๋ยวให้ดู ไหน นี่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ตา ได้มาตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่าถือว่าดวงดีหรือเปล่า แต่ผมคิดว่า ดวงไม่ค่อยดีนะ ถ้าได้ ถ้าเล่นเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้ว ยังไม่ออกเนี่ย เห็นคนเล่น หกสิบเจ็ดสิบ ก็ออกละ บางคนก็ สี่ร้อย <laughs> โอเค ยังไงก็ตามเราเรามาดู stat ดีกว่า นี่ครับ stat ก็ยังไม่ค่อยโหดมาก ผมจะยังไม่รีแล้วกัน เพราะว่ามันยัง มันยัง worthiness มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะ รีแล้วได้ stat อ่อนๆมา ไม่ค่อยดี นี่ครับ ศูนย์เลย ยังไม่ได้เอาไปใช้งานเลยจริง โอเค เดี๋ยวเรามา อีโวกันดีก่อน เอ้ย อีโวกันก่อน มา ทุกอย่างครบครับ ดูก่อนว่ามีอะไรเปลี่ยนบ้าง บวกเพิ่ม สี่สิบ damage ก็ปกติอยู่แล้ว แล้วก็เพิ่มท่า Shadow Fall Shadow Slam เออ Shadow Fall Slam แล้วก็ Shadow Embrace อ้อมกอด ความมืด เออ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็บวกสอง Passive เดี๋ยว Passive เดี๋ยวผมไปอ่านให้ฟังใน Infinite แล้วกันนะ โอเคเลย โอ้ my god ไหนขอดูหน่อย เตะ มายืนตรงนี้ แต่อันนี้สวยมากเลยนะ ไอ ไอ cosmetic ของ Igris อะสวยมากเลย ผมไปเห็นมา โอเค แล้วก็ตัวนี้จะ Ascension ไม่ได้ เพราะมันเป็นตัว Secret ตอนแรกผมก็นึกว่า Ascension ได้ กะจะหามาอีกสักสามตัว นี่เรามารับไอ้นี่เพชรกันก่อน ห้าร้อยครับ โอเค นี่พระเอกเรา ล็อกกัน <laughs> cosmetic ฮะ อ๋อ ผมใส่ของทรงอยู่ครับ โอ้โห แล้วคือชุด ชุดเขาทำแบบ ปิดสนิทเลยอะ คือมันเท่อะ คือบาง บาง cosmetic มันจะแบบ ชุดของเรามันจะขยับออกมาไง แต่นี่แบบมันสนิทเลย ก็ใช้ได้ รายละเอียดอะไรอย่างงี้ สวยเลย ถ้าเป็น shiny มันจะเป็นสีม่วงนะ น่าจะสวยกว่านี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอฟรีกัน เปลี่ยนดิ ผมอยากเหลือไว้สัก สามสิบอะ สี่สิบแล้วกัน เอ้ย ห้าสิบ เผื่อมันเอาไว้ใช้บวกดาวเพิ่มไง Ascension มันต้องใช้ เวลาจะบวกดาวอะไรเพิ่ม ซับเวอร์สี่สี่แล้วกันนะ โอเค ให้มันโหดๆหน่อย ตีเริ่มต้นก็ หนึ่งจุดสี่ เค ก็ secret อะนะ โหด โหดกว่า mythic อยู่ละ ผมว่า โอเค ต่อไปเราก็จะ ผมจะยังไม่สุ่ม trade นะ เดี๋ยว trade เดี๋ยวผมสุ่มคลิปหน้า ผมมีเท่าไหร่อะ เดี๋ยวให้ดูกัน เดี๋ยวมาสุ่มทำคลิปแยกสุ่มทีหลัง ห้าเอ็ด ก็เดี๋ยวทำคลิปรีวิวนี้เสร็จก็น่าจะสุ่ม trade เลย โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นด่าน Infinite ด่านอะไรดี ด่านนี้แล้วกันนะ โอเค ไปดูกัน เฮ้ย เดี๋ยวผมลงทรงดีกว่า เอาทรงมาดีกว่า เพราะว่า มันจะได้เคลียร์มอนได้ดีๆหน่อย ไป เจอกันใน Infinite ครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะ โอเคละ ผมจะลงเลยนะ <coughs> ค่าลงก็ สองพัน เดี๋ยวจะให้ดูพวกแบบ รายละเอียดก่อนว่ามัน เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะไปหาวิกิมาแปะเอานะครับ ก็คอร์สคร่าวๆก็เก้า เก้าหมื่นนะครับ ใช้คอร์สโดยรวม ผมพูดไปก็น่า เดี๋ยวก็ถึงนี่อ่ะ ผมว่า นี่ skill แรกจะเป็น อย่างเงี้ย เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแนวตรงอะครับ ตีเป็นแนวตรง โอเค เดี๋ยวมาดู passive กันก่อนเลย passive อันแรก Ruler Hand damage บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาที่ทำกับบอสเหรอ ไอตัวนี้จะตีบอส damage บวกขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาไว้เล่นกับบอสโหด ประมาณนั้น เดี๋ยวขออัพทรงแป๊บนึง โอเค แล้วก็อันที่สองครับ Passive Strongest Shadow Damage บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Speed Attack ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เวลามอนมันโจมตีเราอ่ะจะไม่ติดสตัน แบบ บอสยิงเลเซอร์อะไรเงี้ย <laughs> นี่เอาไว้แบบสู้บอสเลยนะวะตัวเนี้ย Damage อาร์ เอ็น จี แล้วก็ Damage บวก Damage กับระยะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ วิ หลังจากที่ เงา น่าจะเป็นมอนที่ไอ้นี่หรือเปล่า เงา น่าจะเป็นเขาหมายถึงแบบที่ซองยินอูเสกมา Shadow Shadow แบบเดินเข้าวงตัวนี้นะ ก็คือ ถ้า summon มาตัวนี้ summon เงามาตัวนี้จะโหดขึ้น สักพัก จริงมันเอาไว้เล่นกับซองจินอูครับ อ่าเดี๋ยวเราไปอัพเถอะ มาถึงขั้นสอง Commander Slash กลายเป็น Circle เอ โอ อี ครับ ก็ปกติ ตีหนึ่งฮิตครับ เดี๋ยวอัพทรงแบบ ไหวใช่ไหมเนี่ย โอเค น่าจะ อ๋อ นี่ไงบอสออกมาแล้ว เดี๋ยวถ้าตึงๆแล้วเดี๋ยวผมจะ เสกทรงออกมา เล่น combo กับตัวนี้นะครับ ตอนท้าย แต่ดีว่า passive มันไม่ได้ปลดล็อกเหมือนทรงอะทรงมันต้องปลดล็อก ตอนอัปเกรดแปดไง โอเค เอ่อ skill ต่อไปครับ Shadow Slam น่าจะเป็น Circle เอ โอ อี ถ้าให้ผมเดา เออ เหมือนเดิมแต่ วงกลมมันใหญ่ขึ้น หนึ่งฮิตเหมือนเดิมครับ เป็นการ กระโดดหมุนตัวกระแทกพื้นไปหนึ่งที ดูชัด นี่ครับ ขออัพเนี่ย โหบอส ไม่บอสเกาะหนาจังแป๊บหนึ่งนะ บอสเกาะหนามากครับ สงสัยผมต้อง ลงทรง เดี๋ยวผมขอฆ่าบอสกันเดี๋ยวเรามาฟาร์มเงินไปคร่าวๆกันโอเคเดี๋ยวกลับมาครับ โอเคครับทุกคนเรากลับมาเราฆ่าบอสไปแล้วตอนนี้ ผมว่าทุกอย่างน่าจะ set up เรียบร้อยผมก็ได้วาง ทรงยินเออ ทรงยินเออเพื่อจะมาเล่นกับไอ้ตัวนี้นะ คู่กับ passive มันเลย ก็คือต้องเล่นคู่กับทรงยินอูตัวเนี้ย ทรงยิวก็ต้องเล่นคู่กับตัวนี้ <laughs> ถึงจะโหดดึงประสิทธิภาพได้สูงสุด เอาไว้เล่นคู่กันครับ มาท่าต่อไปเลย อันนี้จะเป็น เป็นของ อี โว ละถ้ายังไม่ อี โว ก็คือยังไม่มี เจ็ดแปด Shadow Embrace อ้อมกอดของ <laughs> อ้อมกอดเงา น่าจะเป็น Full เอ โอ อี ครับ เห็น นี่ Full เอ โอ อี โอ้โห หายหมด โกงอยู่แล้ว Full เอ โอ อี อ่ะ Secret A เอาขาดก็มีนะ Full เอ โอ อี ผมเห็นคนใช้อยู่ ก็ เป็น Full เอ โอ อี ก็ไม่ได้มีหลายตัวหนักอะก็นั่นแหละครับ ถือว่ายังโหดอยู่ตอนนี้ แต่ถ้าอัปเดตเรื่อยๆก็น่าจะ ไม่รู้สู้ตัวอื่นได้ไหม สู้ได้แหละตัว secret โอเค มาอัพขั้นต่อไปกันเลย โอ้โห damage เพิ่มขึ้นมา เยอะมากเลยนะครับ จากที่ดู เด้งขึ้นมาแบบหมื่นหนึ่งหมื่นกว่าเลยจาก เก้าพัน นะครับ max ตี หมื่นห้าพัน น้อยกว่าทรงนิดนึง เวลาแบบมัน full เวลาแบบมันบวกทุกอย่างอะมันน้อยกว่าทรงนิดนึง แต่ว่า ก็ มันไม่ต้องเก็บ stack ไง แต่ทรงต้องเก็บ แถมอันนี้ก็ full เอ โอ อี ด้วย ก็ดี จะสู้กับบอสโหดก็นั่นแหละครับ Strongest Shadow มันมีบวก damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วให้เนี่ย แล้วก็ Speed Attack ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วด้วย เวลาลงมา ก็นั่นแหละ เล่นตามนั้นเลย ไม่ต้องปลดล็อกอะไร เล่นง่ายดีตัวนี้ ลงมาคือบวกให้เสร็จสับเรียบร้อยละ ที่เล่นยากๆก็คือ Shadow Commander เดี๋ยวผมจะลอง ลองอัพทรงแล้วแบบลองเสก Shadow มานะ ดูว่ามันจะ โหดขึ้นได้แค่ไหน มาครับ หมื่นสองพันห้าร้อย ตอนนี้มันยังไม่ค่อยตึงอ่ะ เดี๋ยวรอ ผมจะรอตอนบอสออกมาแล้วกัน จะได้เห็น ทีเดียวเลยว่ามันโหดแค่ไหน เพราะยังไงตัวนี้มันก็แบบ ตีบอสเถื่อนๆอยู่แล้ว ตอนนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จำ stat นี้ให้ดีนะครับ จะดูว่าแตกต่างกันแค่ไหน โอเค ตอนนี้ก็ได้ไอ้ skill กดแหละ เออ จะบอกว่า skill กดทรงยินอูมันแบบ เวลาคนอื่นเราลง late กว่าคนอื่นอะ เวลาคนอื่นใช้แล้วเรากดใช้ไม่ได้ด้วย ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร ก็ เขาน่าจะทำมาเพื่อแบบไม่ให้แบบใช้ได้ทีมั้ง สำหรับ skill เนี่ย เอาพูดถึงก็ออกมาเลย เลือดแสนแปดนะครับ อีกินแล้วตีหมื่นห้า ทรงตี เออผมลืมลืมบอกเลยว่าทรงมันมี มีไอ้ trait มันเลยน่าจะไอ้นี่ damage มันก็เลยน่าจะสูงขึ้น สูงกว่าอีกิตอะหมื่นหกอะ ลืมคิดไปเลย อุ้ย จะตายไปแล้ว เนี่ยบวก attack ยี่สิบ หมื่นเจ็ด นี่ไม่ stun เห็นปะ บวกสี่สิบ damage when dealing damage to boss สุดก็น่าจะแค่นี้หมื่นเจ็ดแต่นี่คือแบบยังไม่ใส่ trait นะ trait reroll ตอนนี้ Shadow มันยังอยู่ในวงอยู่ก็คือ damage มันยังบวกอยู่ครับ เดี๋ยวรอ Shadow ออกเดี๋ยวมันจะลดลง range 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 ก็กว้างขึ้น เดี๋ยววงมันจะหด เดี๋ยวดู ก็ นี่ไง passive ทรงทรงก็น่าจะทำงานแล้วปะ passive ทรงมันคืออะไรผมลืมแล้ว Unit in range that include name Igris also receive this damage อีกอ๋อ ก็คือถ้าเราเสกอันนี้มา ถ้ามอนตายไอตัวนี้ก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นด้วย เนี่ย หมื่นเก้า โอ้เพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไหนลองเสก แต่ตอนนี้ผมงงว่าทำไม ทำไม buff ไอเวลาแบบเราเสก Shadow มันยังไม่หายก็ ดูแบบ อ๋อ มันเจ็ดสิบวิ ก็น่าจะต้องรอเจ็ดสิบวิมันถึงจะหาย ซึ่ง เจ็ดสิบวิเนี่ยมันก็ cooldown มันก็หมดพอดี ก็ วน loop ได้เลย ประมาณนั้นครับ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ รอให้เจ็ดสิบวิหมดแล้วดูกันว่ามันจะ เหลือเท่าไหร่นะครับ จาก หมื่นเก้าเจ็ดเจ็ดเค เอ้ยเจ็ดเจ็ดเค อะไรล่ะ สิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด เค โอเค เดี๋ยวรอ ทรงนี้ก็คือ damage boost ขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกัน แต่เอาจริงนะ ไอ้ King of Shadow เนี่ยมัน มันเอาไว้ boost Igris มากกว่า มันไม่ได้ boost ให้ตัวทรงเองอะ จริงๆทรงไม่ต้องมี Igris ก็ได้ ใช่ แต่ Igris อะต้องมีทรงถึงจะโหด เข้าใจที่ผมบอกไหม โอเค ตอนนี้ ยี่สิบ เค กับ ยี่สิบจุดสามห้า เค เดี๋ยวไปดูกันว่า มันจะลดเหลือเท่าไหร่ เวลา หมด โอเค โอเคครับ ก็ ยี่ผมรอสักพักหนึ่งอะมันลดมาละ ลบ range ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage จากเท่าที่เห็นก็ ไม่ ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ประมาณ ประมาณสองพันอะ damage อะ range ก็ประมาณสอง ก็เท่านี้ครับ ถ้าอยากดูแบบเดิมก็นี่ นี่ครับ <laughs> แบบเดิม แล้วก็ระยะไอ มันค่อนข้างค่อนข้างจะนานอยู่เหมือนกันนะไอไอเนี่ย เอฟเฟกต์เนี่ย ก็เยี่ยมเลย เล่นคู่กับทรงครับ เยี่ยมเยี่ยม น่าจะเป็นตัวที่แบบ เอาไว้ลง Infinite แล้วโหดอะสองตัวเนี่ย แต่ Secret ไงก็มันก็โหดอยู่ดีอะเออนั่นแหละ จริงก็เอาไปลงอะไรก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดีก็น่าจะเอาไปลง Infinite น่าจะดีสุด สำหรับโหมดนะ ตอนนี้เรา takedown ไปพันกว่าตัวละ โอเคครับ ผมว่าก็ น่าจะมีเท่านี้แหละสำหรับ Igris ถ้าข้อมูลตกผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ บ๊ายบายครับ ไปละ โอเคครับทุกคนตะกี้ ผมไปเล่นจนจบมาแล้ว จากด่าน Infinite นะ แล้วก็ takedown น่าจะเกิน ห้าพัน ละ นี่ แปดพัน เลย ซึ่งเดี๋ยวเรามาโชว์สุ่ม stat อันสุดท้ายให้ดูแล้วกัน เออทรงก็เกิน เนี่ยโอบิโตะโอบิโตะยัง ก็สามตัวนะ เดี๋ยวเราสุ่ม stat ทรงก่อน ทรงนี้ผมอยากได้ stat ดีกว่านี้มาก สุ่มได้แต่ เอ เอ เนี่ย มา สาม สอง อยากได้ Z อะ ถ้าได้ Z ผมจะเก็บไว้ แต่ถ้าได้ S ก็สุ่มต่อจนกว่า Z กับ Z บวก หาสองอันนี้ ตุ่ม มาขอบคุณมากครับ แห้งเลย มา สาม สอง หนึ่ง โอ S S ผมยัง ไม่ คิดว่ายังยังไม่สุดอะอยากได้สัก Z Z บวกอะ S เดี๋ยวจะรีสุ่มหา Z Z บวกแล้วกัน ซึ่ง จะทำเป็นคลิปหรือไม่ก็ต้องดูอารมณ์กัน <laughs> เพราะเพราะมันนานอยู่ไง takedown ใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่ โอเค เดี๋ยวยังไงวะ ผมอาจจะเล่นในไลฟ์แล้วก็ค่อยๆสุ่ม stat ไปอะ เวลาใช้ Igris อะ ก็คือยิ่งเล่นยิ่งโหด มันก็จะเปลี่ยน stat ไปเรื่อยๆ วางค่า ก็มีประมาณนี้ครับ Igris เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาสุ่ม trait กัน ห้าสิบกว่า trait เนี่ย โอเค วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปของจริงครับ